ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ตำรวจภูธรเมืองตรังจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยึดอาวุธสงครามและยาเสพติดได้หลายรายการ รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากวันวิสาเฟื่องธุระในข่าวตรังยามบ่าย
วันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 กับดิฉันวันวิสาเฟื่องธุระค่ะ เริ่มต้นในข่าวแรกวันนี้นะคะข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดตรังข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดตรังร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีที่ทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตรังได้ร่วมกับโรงพยาบาลตรังจัดกิจกรรมออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เนื่องจากยังคงมีความต้องการใช้โลหิตในการรักษาผู้ป่วยเป็นจำนวนมากแต่ในปัจจุบันจำนวนโลหิตมีไม่เพียงพอต่อความต้องการซึ่งการบริจาคโลหิตนั้นถือเป็นการทำบุญต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและยังทำให้สุขภาพแข็งแรงเนื่องจากร่างกายจะได้ผลิตโลหิตใหม่ออกมาเพื่อหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายสำหรับการรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตรังได้ตั้งเป้าหมายการรับบริจาคไว้ที่ 75 ยูนิตซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายที่ร่วมบริจาคโลหิตประกอบด้วยกลุ่มข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนเข้าร่วมบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมากค่ะ สำนักงานแรงงานจังหวัดตรังค่ะเตรียมป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดตรังประจำปี 2558 ที่โรงแรมธรรมรินทนาอำเภอเมืองจังหวัดตรังสำนักงานแรงงานจังหวัดตรังจัดโครงการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดตรังประจำปี 2558 โดยมีนายทรงพลใจกริ่มรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงาน โครงการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์จัดขึ้นเพื่อบูรณาการภารกิจของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานและสร้างเครือข่ายการทำงานป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในระดับพื้นที่ นายทรงพลใจกิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าจังหวัดตรังได้ตระหนักถึงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานอาทิการจัดตั้งศูนย์การจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จโครงการปัญหาการค้ามนุษย์จัดอบรมภายใต้หัวข้อกฎหมายการค้ามนุษย์การขออนุญาตทำงานและบทลงโทษผู้กระทำความผิดซึ่งประกอบด้วยนายจ้างสถานประกอบการเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอาสาสมัครแรงงานจังหวัดตรังรวมทั้งสิ้น 60 คนได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ จังหวัดตรังจัดโครงการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรประจำปี 2558 นายนิกรสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรประจำปี 2558 โดยบูรณาการร่วมกับโครงการครอบครัวเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นจังหวัดตรังประจำปี 2558 ที่โรงแรมธรรมรินทนาอำเภอเมืองจังหวัดตรังโดยมีกลุ่มเป้าหมายจากเยาวชนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต 13 สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและเจ้าหน้าที่ครูอาจารย์ผู้เกี่ยวข้องเข้ารับการอบรมจำนวน 150 คนทั้งนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในการสร้างภูมิคุ้มกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์เป็นการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนด้วยการส่งเสริมให้เยาวชนใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตและอยู่ร่วมกันอย่างในสังคมอย่างมีความสุข รองผู้ราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าปัจจุบันสังคมมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วสภาพสังคมเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตปัญหาหลายด้านรุมล้อมทางด้านอาชญากรรมเศรษฐกิจความเสื่อมทางสังคมและวัฒนธรรมก่อเกิดพฤติกรรมเสี่ยงที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับเด็กและเยาวชนและสิ่งสำคัญที่สุดก็ที่พบก็คือการแก้ไขปัญหาที่มุ่งแก้ไขปัญหาปลายเหตุยึดเป็นปัญหาที่ตั้งแต่หากลองเปลี่ยนแนวคิดเสียใหม่ลองมองการเสริมสร้างการป้องกันร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่าจังหวัดตรังได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กเยาวชนในจังหวัดตรังเห็นความสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมเยาวชนไม่ท้องก่อนวัยที่เหมาะสมซึ่งเป็นการตอบสนองการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดตรังด้วยค่ะ ค่ะผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะและกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ได้มีการจัดทำความร่วมมือเพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายบุคลากรด้านวิชาชีพจำนวน 7 สาขา โดยสาขาที่มีการดำเนินงานคืบหน้ามากที่สุด คือวิชาชีพสาขาวิศวกร ซึ่งปัจจุบันสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ ได้เริ่มทยอยเปิดรับการขึ้นทะเบียนแล้ว โดยในส่วนของประเทศไทย สภาวิศวกรซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรม มีหน้าที่รับจดทะเบียนวิศวกรไทยที่ต้องการไปทำงานในอาเซียน เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นวิศวกรวิชาชีพอาเซียน วิศวกรไทยที่สนใจสามารถยื่นขอจดทะเบียนเป็นวิศวกรอาเซียนได้ ณ สำนักงานสภาวิศวกร อาคารวสท ชั้น 2 ซอยรามคำแหง 39 หรือซอยเทพลีลา แขวงและเขตวังทองหลาง กรุงเทพ 10310 สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 029356868 กด 0 หรือทางอินเทอร์เน็ตที่ www.coe.or.th
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เป้าหมายในชีวิตแต่ละคนแตกต่างกัน ได้รัก ได้มอบให้ ได้เสียสละ ได้เรียนรู้ ได้พยายาม แต่เป้าหมายชีวิตจะไปไม่ถึงเลย ถ้าไม่ยอม ไม่ให้ ไม่คุย ไม่รัก หาคำตอบให้ชีวิตและพิชิตความฝันให้กายและใจเป็นสุข โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมชีวิตเพื่อสันติสุขทุกรูปแบบ การไม่ยอมหันหน้าเข้าหากัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน การไม่ยอมลดราวาศอกซึ่งกันและกัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องหันหน้าเข้าหากัน ยอมรับซึ่งกันและกัน สร้างรัก สร้างสามัคคี สร้างความปรองดอง เพื่อคนไทยด้วยกัน สทท.ตรัง สนับสนุนความรัก ความสามัคคีทุกรูปแบบ
พ่อมีรอยเท้าให้เราก้าวเดินตาม พ่อสอนเราทุกอย่าง ให้เรารู้จักเหนื่อย อดทน เพื่อความสุขในวันข้างหน้า บากบั่นพยายาม เพื่อค้นหาความหมายของคำว่าชีวิต พอเพียงพอดีเพื่อเป็นรากฐานให้ชีวิต เอื้อเฟื้อแบ่งปัน เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างสุขแก่สังคม แบบอย่างแห่งวีรบุรุษ แบบอย่างแห่งการเสียสละ แบบอย่างแห่งความสุขที่ยั่งยืน แบบอย่างแห่งองค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
บ้าน ที่ที่ให้ความอบอุ่น ความสุขแก่เรา บ้าน ที่ที่ปกป้องภัย ภยันตราย ถ้าวันนี้บ้านถูกทำลาย แล้วที่แห่งใดจะให้ความอบอุ่น ความสุข ความปลอดภัยแก่เราได้อีก ร่วมมือกันปกป้อง รักษาทรัพยากรธรรมชาติ บ้านหลังสุดท้ายของเรา โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมการรักษาธรรมชาติทุกรูปแบบ
ขอเชิญพสกนิกรชาวไทย ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ที่ กรุงเทพมหานคร www.bikeformom2015.com และต่างจังหวัดที่ศาลากลางแต่ละจังหวัด มาแสดงความกตัญญูต่อแม่เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิต 16 สิงหาคมนี้ เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
กลับมารับชมข่าวกันต่อนะคะ เทศบาลตำบลคลองเต็งค่ะจัดโครงการเทศบาลพบประชาชนประจำปี 2558 เพื่อนำบริการด้านต่างๆของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน มาให้บริการแก่ประชาชน เช้าวันนี้ที่เทศบาลตำบลคลองเต็งอำเภอเมืองจังหวัดตรังร้อยตำรวจตรีชวนพลเดชนายกเทศมนตรีตำบลคลองเต็งเป็นประธานเปิดโครงการเทศบาลพบประชาชนประจำปี 2558 นายกเทศมนตรีตำบลคลองเต็งกล่าวว่าการจัดทำโครงการเทศบาลพบประชาชน ถือเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่เด็กเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่น ซึ่งทางเทศบาลตำบลคลองเต็งได้เพิ่มองค์ความรู้ทางด้านวิชาการด้านอาชีพ อีกทั้งยังให้บริการด้านต่างๆ สร้างการทำงานเป็นทีม รู้จักการให้และการรับบริการ ซึ่งเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้อีกทางหนึ่ง ทั้งนี้กิจกรรมเทศบาลพบประชาชนในครั้งนี้ค่ะประจำปี 2558 ได้รับความสนใจจากประชาชนและจากห้างร้านต่างๆ มาร่วมจัด เพราะมีการบริการด้านต่างๆ ของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิการบริการตัดผมชายหญิง ฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ บริการตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์และรถยนต์ บริการให้ความรู้ด้านกฎหมาย และการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของกิจกรรมเมื่อเช้านี้นะคะ
ตามที่เทศบาลตำบลคลองเต็งได้จัดโครงการเทศบาลพบประชาชนขึ้นมาก็วัตถุประสงค์เพื่อให้คนในชุมชนได้มีโอกาสเรียนรู้ เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์พืชทางการเกษตร ประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งก็เพื่อให้คนในท้องถิ่นในชุมชนเนี่ยครับได้มาใช้สอยใช้จ่ายสินค้าราคาถูก ผลิตภัณฑ์ของ เกษตรกรรมหรือว่าทาง ร้านค้า สินค้าราคาถูกอย่างสินค้าของโอท็อปหรือว่าของการค้าภายใน แล้วก็มีการบริการตัดผมฟรีเสริมสวยสระผมตัดผมหลายด้านครับ ซึ่งจัดมาเป็นประจำทุกปี เมื่อมีการตอบรับจากประชาชนก็โครงการนี้ก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยจะเพิ่มศักยภาพให้มากกว่านี้ การประชาสัมพันธ์ก็เพิ่มเน้นให้คนในท้องถิ่นหรือว่าคนข้างเคียง ให้ได้มาใช้บริการในโครงการนี้
ตำรวจภูธรเมืองตรังโชว์ผลงานจับกลุ่มผู้ต้องหาเครือข่ายค้ายาบ้าเรือนจำจังหวัดสงขลาพร้อมยึดอาวุธสงครามและยาเสพติดได้หลายรายการค่ะ ที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังพันตำรวจเอกนุกูลไกลทองพันตำรวจเอกชรินทร์โกพัตตารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังและกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 435 ตรังพร้อมชุดจับกุมแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาประกอบด้วยคดีพยายามฆ่าและคดีพรบอาวุธปืนอาวุธปืนสงครามและคดีพรบยาเสพติดร่วมแถลงข่าวรวม 4 คดีผู้ต้องหา 4 คนได้แก่นายชัยธวัฒน์หรือบินจรทองหรือบินบ้านด่านอายุ 23 ปีบ้านเลขที่ 78 หมู่ที่ 7 ตำบลนาเมืองศรีอำเภอนาโยงจังหวัดตรังโดยกล่าวหาว่าพยายามฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนซึ่งนายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายอาวุธปืนเล็กยาวอัตโนมัติ AK47 อาก้าขนาด 7.62 จำนวน 1 กระบอกเครื่องกระสุนปืนขนาด 7.62 จำนวน 79 นัด ทั้งนี้ผู้ต้องหาดังกล่าวใช้อาวุธปืนสงครามยิงป้อมสายตรวจตำรวจน้ำผุดอำเภอเมืองตรังเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2558 และเป็นเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดเรือนจำจังหวัดสงขลา นายเมธีสิทธิ์หรือยุแต้มประสิทธิ์อายุ 17 ปีบ้านเลขที่ 144 หมู่ที่ 4 ตำบลนาเมืองศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังได้กล่าวหาว่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตของกลางคืออาวุธปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาด .45 ยี่ห้อกล็อก 21 จำนวน 1 กระบอกเครื่องกระสุนขนาด .45 จำนวน 12 นัด นายกนกพงศ์หรือเกียร์สมาธิอายุ 23 ปีบ้านเลขที่ 72 หมู่ที่ 3 ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังโดยกล่าวหาว่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตของกลางคืออาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ขนาด 12 จำนวน 1 กระบอกเครื่องกระสุนขนาด 12 จำนวน 2 นัดและนางสาวอุบลรัตน์ช่วยสงครามอายุ 40 ปี บ้านเลขที่ 151 หมู่ที่ 1 อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง โดยกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 พืชกระท่อมไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย และมียาแผนปัจจุบัน ยาแก้ไอไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต ใบพืชกระท่อมสดจำนวน 2.5 กิโลกรัม ยาแก้ไอยี่ห้อเอคอร์ดิลไซรัปจำนวน 152 ขวด ยาแก้ไอยี่ห้อซีเฟนดิลไฟรัปจำนวน 82 ขวด เงินสดที่ได้จากการขายใบพืชกระท่อมและยาแก้ไอจำนวน 5,300 บาทค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ และกลับมาพบกับช่วงของทีวีบริการค่ะ
สมาชิกประชาชาติอาเซียนได้มีการจัดทำความร่วมมือเพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายบุคลากรด้านวิชาชีพจำนวน 7 สาขา โดยสาขาที่มีการดำเนินงานคืบหน้ามากที่สุด คือวิชาชีพสาขาวิศวกร ซึ่งปัจจุบันสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ ได้เริ่มทยอยเปิดรับการขึ้นทะเบียนแล้ว โดยในส่วนของประเทศไทย สภาวิศวกรซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรม มีหน้าที่รับจดทะเบียนวิศวกรไทยที่ต้องการไปทำงานในอาเซียน เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นวิศวกรวิชาชีพอาเซียน วิศวกรไทยที่สนใจสามารถยื่นขอจดทะเบียนเป็นวิศวกรอาเซียนได้ ณ สำนักงานสภาวิศวกร อาคารวสท ชั้น 2 ซอยรามคำแหง 39 หรือซอยเทพลีลา แขวงและเขตวังทองหลาง กรุงเทพ 10310 สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 029356868 กด 0 หรือทางอินเทอร์เน็ตที่ www.coe.or.th
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เป้าหมายในชีวิตแต่ละคนแตกต่างกัน ได้รัก ได้มอบให้ ได้เสียสละ ได้เรียนรู้ ได้พยายาม แต่เป้าหมายชีวิตจะไปไม่ถึงเลย ถ้าไม่ยอม ไม่ให้ ไม่คุย ไม่รัก หาคำตอบให้ชีวิตและพิชิตความฝันให้กายและใจเป็นสุข โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมชีวิตเพื่อสันติสุขทุกรูปแบบ การไม่ยอมหันหน้าเข้าหากัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน การไม่ยอมลดราวาศอกซึ่งกันและกัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องหันหน้าเข้าหากัน ยอมรับซึ่งกันและกัน สร้างรัก สร้างสามัคคี สร้างความปรองดอง เพื่อคนไทยด้วยกัน สทท.ตรัง สนับสนุนความรัก ความสามัคคีทุกรูปแบบ
พ่อมีรอยเท้าให้เราก้าวเดินตาม พ่อสอนเราทุกอย่าง ให้เรารู้จักเหนื่อย อดทน เพื่อความสุขในวันข้างหน้า บากบั่นพยายาม เพื่อค้นหาความหมายของคำว่าชีวิต พอเพียง พอดี เพื่อเป็นรากฐานให้ชีวิต เอื้อเฟื้อ แบ่งปัน เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างสุขแก่สังคม แบบอย่างแห่งวีรบุรุษ แบบอย่างแห่งการเสียสละ แบบอย่างแห่งความสุขที่ยั่งยืน แบบอย่างแห่งองค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
บ้าน ที่ที่ให้ความอบอุ่น ความสุขแก่เรา บ้าน ที่ที่ปกป้องภัย ภยันตราย ถ้าวันนี้บ้านถูกทำลาย แล้วที่แห่งใดจะให้ความอบอุ่น ความสุข ความปลอดภัยแก่เราได้อีก ร่วมมือกันปกป้อง รักษาทรัพยากรธรรมชาติ บ้านหลังสุดท้ายของเรา โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมการรักษาธรรมชาติทุกรูปแบบ
ขอเชิญพสกนิกรชาวไทย ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสแร่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ที่ กรุงเทพมหานคร www.bikeformom2015.com และต่างจังหวัดที่ศาลากลางแต่ละจังหวัด มาแสดงความกตัญญูต่อแม่เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิต 16 สิงหาคมนี้ เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงของทีวีบริการค่ะวันนี้บ่าวเอกจะมีข่าวสารอะไรมาประชาสัมพันธ์นะคะ สามารถติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับช่วงของทีวีบริการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง 11 จังหวัดตรัง ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ ข่าวสมัครงาน ข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานศพสามารถส่งมาได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ เทศบาลตำบลโคกหล่อ สอบราคาจ้างก่อสร้าง อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ของเทศบาลตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรัง ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้นะครับ ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2518 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 225 889 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ มาต่อที่ข่าวของเทศบาลนครตรังครับ สอบราคาซื้อครุภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรือการแพทย์ จำนวน2รายการ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้นะครับ ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2518 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 210 782 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ เทศบาลนครตรังครับ สอบราคาจ้างจัดซื้อตู้แช่อาหาร จำนวน2รายการ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้นะครับ ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2518 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 210 782 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สุดท้ายที่ข้างงานซอบครับ กำหนดการทำบุญ ครบ44วัน นางสาวจิราพร เจริญฤทธิ์ ในวันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม 2518 ณ บ้านเลขที่ 311/2 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง จึงขอเชิญรวมรับประทานอาหารนะครับ ตั้งแต่เวลา 11:30 น.จนถึงเวลา 17 นาฬิกา จึงขอเรียนเชิญมายังญาติมิตรและท่านที่เคารพนับถือนะครับ เพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการในไม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณบาวเอกนะคะสำหรับช่วงของทีวีบริการค่ะต่อไปเรามาติดตามราคาสินค้าทางการเกษตรและพยากรณ์อากาศกันค่ะ ราคายางตลาดกลางหาดใหญ่ยางแผ่นดิบอยู่ที่ 49 บาท 15 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 อยู่ที่ 52 บาท 79 สตางค์น้ำยางสดณโรงงานอยู่ที่ 47 บาท ราคาปั๊มน้ำมันจากกรมการค้าภายในผลปาล์มทลายอยู่ที่ 3 บาท 60 สตางค์ถึง 3 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม พยากรณ์อากาศค่ะจากสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดตรังจังหวัดตรังมีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนองกระจาย 60% ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรมากกว่า 2 เมตรในบริเวณฝนฟ้าคะนองวันนี้ค่ะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียสวันนี้ค่ะดวงอาทิตย์จะตกเวลา 18:42 น.และวันพรุ่งนี้ค่ะดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา 6:09 น.ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะรายการข่าวตรังยามบ่ายก็หมดเวลาแล้วค่ะสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ